พี่แก้วคะ
ครับ
แล้วต่อเช้าเราไปออกรถกันเวลาที่เท่าใดดีอะคะ
แล้วแต่มึงไง ยังตังค์เอาไป เดี๋ยวกูว่าไร
ไอ้เปรตนี่หว่าซื้อรถให้
ซื้อกระป๋อมก็ตังค์ ซื้อยาเส้นไปจากอามาอยู่กู หาเหล้ากินว่ากันบ้ากับเมียแล้ว
เนี่ยคนชายชาติเปรต เวลานี้แล้วได้ทุกสิ่งได้ทุกอย่าง เวลาเยี่ยวขึ้นมาแล้วอ้างได้ทั้งเพ เยี่ยวไรก็ซื้อให้ทั้งหมด เวลาอดแล้วมันจะมาให้ตามสัญญา มันผี เนี่ยกูไม่ใคร่มัวเพราะไรทีหลังตะวะ กำนันไม่มาเซ็นสัญญาแล้วกูไม่ให้เลย ไอ้เปรตเอ้ย จำไว้เลย มันผี พี่ทองไปไหนอะคะ
น้องเด้ ตอนนี้แหละพี่นะ ไม่ใช่ทวงไรก็ยังไม่ แต่ว่าค่าแชร์มันต่อเช้า ถึงก็แล้วที่น้องค้างพี่อยู่ 2,000 นั้น คือพี่ต้องค่าแชร์ต่อเช้า ถ้ามันไม่ธุระด่วนพี่ก็ไม่ทวง เข้าใจไหม เราก้าไปด้วยกันก็เฉยนี่ เข้าใจไหม ว่าเดือดร้อนเพื่อน เข้าใจไหม แต่ว่าน้องค่าแชร์ต่อเช้ามัน
ฉันก็ไม่เคยลืมพี่ทองเออ แต่ค้างเตือนนั้น แต่ว่าฉันก็ไม่ใช่มีตังค์นี่ ยางก็ไม่ได้ตัดหลายเช้าแล้ว ถึงไม่ได้ทำงานเลย พี่ทองผลัดบาใครก่อนนะพี่ทอง
แล้วผลัดบาของใคร ใครมันยังตังค์กันนะ ว่างนี้ว่าลำบากกันทั้งเพ น้องนะ 2,000 เอามาก่อนที เหลือ 8 เดือนแล้วที่ค้างกูอยู่
แต่ฉันไม่มีตังค์ให้แล้ว เอามาแต่ไหนอะพี่ทอง
ปะนี้ตา แต่ว่ามาไม่ตังค์กัน เราคัดดอกกันมั่งนะ
ไหนคัดดอกอ่อนปรือหลาวะ
นี่ ไป
เอ็งชอบเขาตรงไหนอะ ปากกามาวงดิ
วงให้มันเป็นไร
ก็อยากรู้ไง มาวงให้หน่อย
ไม่อยากวงอะ
แล้วอยากอะไร
อยากหลุดพ้น หลุดพ้นจากมึงอะ
ไม่
วุ่นวายเหลือเกิน
ทองคะ
ครับ
คือในสามคนเนี้ย มีสิทธิ์ที่จะเป็นผัวฉันได้หมด
นี่แบบนั้นเลย
ไม่ แต่มันต้องดูความสามารถก่อน เข้าใจไหม ต้องผ่านข้อสอบสัมภาษณ์ ฉันบอกให้รู้นะว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เป็นอิตทีเรีย
ไอ้ไรแกเป็นไร แบคทีเรีย
ฮิสทีเรีย
มันเป็นเรื่อง
คือว่าขาดคนชายไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหม
ขาดคนชายไม่ได้
เออ
ทองคะ
ครับ
คนที่จะเป็นผัวฉันได้เนี่ย มันต้องมีลีลา มีกลเม็ดเด็ดพราย ทำให้ผู้หญิงเคลิบเคลิ้มได้
สวัสดีจ้าน้องสาว สวัสดีจ้า ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออมาราค่ะ ไอ้ย่า ชื่อคล้องกับพี่เลย พี่ชื่ออะไรอะ พี่ชื่ออัมพาตครับ ไม่ทราบว่าน้องมีแควนยัง ยังไม่มีค่ะ น้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากเรื่องกิเลสเศร้าหมองทั้งหลาย ดีเลยมาพบกับพี่ ทำไม พี่ก็ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีเมอิสักกะเรหิกันที่หลังห้องน้ำตรงนั้นแหละ ได้กูเจ้านี่ตัวเดียว
น้อง
น้อง นี่น้องคนใต้ไหมนี่
คนใต้ไหนเอาเล่พลือบ้าไม่เลยเล่าตึนคนใต้
แล้วหน้าโยมมันคนใต้เลยนี่
ไหนผมเกิดกรุงเทพ
เกิดไหนวะ
กรุงเทพ
พี่ว่าน้องคนใต้
ไม่ใช่คนใต้
หน้าเหมือนเลยอ่ะคนใต้
บ้าไม่ตึนว่าผมคนใต้ผมเกิดกรุงเทพ
คนใต้
คนใต้ไหนเอาเล่พลือ
แล้วน้องคนใต้
เต้นเล่ตรงไหนนี่เต้นเล่ตรงไหน
นี่
ผมเกิดกรุงเทพ
พี่ว่าต้องคนใต้ตรงนี้
โปรเต้นยังมาเลยครับผมโปรกันปานนั้นเล่ได้พลือเราคนใต้
แล้วคนใต้อย่างยกเลยลาวเหยียดแม่
อ๋อ อยู่กี่คนล่ะที่บ้าน
ไม่ใกล้นี่ยังแต่จานนี่ไม่ใช่ยังใกล้ ไปเที่ยวอะ
พี่คนชายถึงน้องกันคนหญิง ทีนี้เราคนหญิงไปบ้าน เราคนชายไปบ้านคนหญิงกลางค่ำกลางคืน มันน่าเกลียด เพื่อนมันแล มันไม่ได้
ใครว่าไม่ได้อะ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ฉันนี่ แต่ฉันว่าได้ก็ได้เลย อันรู้ความไรมั่งไหม
ไอ้ไร
อันพอเข้าใจไรมั่งไหม
ไม่เว้ย
พอไม่เข้าใจไรเลย
เออ
หรอยนะตึนนะ
เหมือนรถบดปูน
นั่นนะ
หรอยอะ
โบเลย
ไอ้ไรอะคะที่ผัวกินแล้วรักเราไปไหนไม่รอดนั้น
มึงรู้จักไก่ดำไหม
ไอ้ไรวะ
ไก่ดำ
เอามาแต่ไหนอะไก่ดำมันหายาก
หายากพรือนี่ในห้างนี่ที่ทอดตั้งไว้ในถาดดำทุกชิ้น ของอุ่นไว้แรกคืนเด็กก็ใจมาเล่นนาวี เด็กคนตกไม่ได้มา อุ่นไว้ใกล้ไหมแม่
อ๋อเลยคะ
เออ
ไก่ดำมันนั่นเนาะเออ
เออ
เอาตรงไหนมันนะ เอาปีกมันเออ
เอาปีกกับผัวบินเลยอีโบ เอาแต่ผู้ชายชอบนั่น คนชายชอบ คนหญิงชอบตรงไหน
เอ้ย ชอบแต่ตุ้ย แล้วตุ้ยไก่มีเหรอ
อย่าเอาตุ้ยหรอก เอาอุดมันแหละ ผัวมันได้รักเราแล้วผัวมันได้กลับมาหาอุด เห็นไหม ขนาดสักยันต์ก็ยังสักยันต์มาหาอุดเลย
จริงอะไรนะ ขนาดทำเนียวหลามยังมาหาอุด
เอาไปไหน
จุกปากบอกแลเป็ด
ชื่อไรน้องนักร้อง
กูแกงกับลำไยค่ะ
ชื่อไรอะ
ลำยอน อ่อนกะทิค่ะ
ลำยอน อ่อนกะทิ
ค่ะ อยู่สาทรนะลูก อ๋อ คนหลังชื่อไรอะ
ผมชื่อมนตรี ดีนาตะวอครับ
ชื่องามนะ คนหลังอะ
สักผมชื่อว่าวัลลภา ดาเทพ่อครับ อยู่พื้นที่สีแดงเพื่อ จำได้ตั้งวงกูว่า
นี่น้องเคยทำอัลบั้มมาแล้ว ทำมาแล้วค่ะ ชุดแรกกันเพลงเพราะค่ะ
เพลงไรอะ
เสียสาวที่ราวสะพาน
อ๋อ ออกพร้อมของพี่
ของพี่เพลงไรอะคะ
ควัดน้องใต้ท้องรถครับ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
คนนู้นอะคะ
ของผมเพลง หลายเพลงครับ โบงบ้านที่บ้านกูครับ ใช่ พอบอกกะเทยแหละกู
ดีค่ะคุณลุง
อุ้ย สวัสดีครับ
คุณลุงเป็นนักร้องเหรอคะ
เป็นนักร้อง
คุณน่าจะขับแท็กซี่นะคะ โอ้ย ปากมันเห็ดหูลิง เห็นปากนักร้องคนนี้กูอยากยำวุ้นเส้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงลองครางดูสิคะ
อ๋อ
ถ้าครางดีฉันจะเอาเป็นผัวค่ะ
น่าจะได้
แลงนี้สิจัดซื้อพี่ ยำข้าวขึ้นขี่ ให้พี่ชื่นใจ เดี๋ยว ลุงไปขี้ก่อนไป
ครับ
ลูกอ๊อดอีตายอยู่ไปโอนให้ใครตั้ง 4,000 น่ะ 4,000 นี่ค่าไหรอะ
ว่ากูเหมาบ่อปลาเขา
เห็นว่าโอนมาทั้งเพเลย โอนทั้งเพเลยไอ้ไร
คือเจ้าของบ่อว่าวิดก็ไม่ขาดทุน เพราะในบ่อนั้นโอนทั้งเพ
บ่อปลาไหรแกไม่ดุกไม่ช่อน มีแต่โอนเพอะ
แต่กูทำพรือรู้อะ
กูได้ยินนี่ เปิ้นว่าไอ้ไร ส่งสลิป ส่งสลิป
ว่าในบ่อมันมีโอนกับสลิป
แม่เอ้ยแม่ กูรู้เพ แหลงเดียวใจนี่ พี่ส่งทางไลน์ ส่งทางไลน์ไอ้ไร
ว่ารอบบ่อปลาก็ปลูกพร้าว แล้วพร้าวมันหล่นลงไปทางไลน์
คนเรานี่ฉลาด วิดปลานี่ต้องจ่ายค่าหอกันเนอะ มีค่าหอกันเนอะวิดปลา
ว่ากูจ้างก็ทำยาหนมไปเลี้ยงคนวิดปลา
ยาหนมนี่ก็ทำกับแป้งไอ้ไร ทำยาหนมนี่ทำกับแป้งไอ้ไร
แป้งโกกิ
แป้งไอ้ไร ทำยาหนมมัน
แป้งโกกิ
น่าร้อย น้องไม่ได้รับแขกค่ะ คือน้องเป็นแม่เล้า
น้องเลี้ยงไก่ครับ
แม่เล้าคือจะหน้าเด็ก ไม่ใช่เลี้ยงไก่
เดี๋ยวจัดเด็กให้นะคะ
ครับ
ป๋าทำธุรกิจอะไรอะคะ พี่ก็มีธุรกิจหลายอย่าง ทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
เจ้าของ ปตท.
ปตท. นี่ย่อมาจากอะไรคะ
ปั๊มพี่ทอง
เหรอคะ
ครับ
คนหลังโน้นล่ะคะ
ผมพอดีเป็นตัดยางนะครับ
กรีดยาง
ครับ
คนหลังโน้นล่ะคะ
เป็นพิธีกรครับ
พิธีกรอยู่รายการ TV ช่องไหนคะ
ไม่ พิธีกรงานศพนี่ เวลาใครตาย เวลาวันเผาผมอ่านประวัติตอนนั้นนะ
พิธีกรงานศพ
ว่าได้ดีแล้ว ถือว่าเป็นปืนกันได้
ถามมั่ง
ถามมา
เดือนอะไรเอ่ย มี 28 วัน
กุมภาพันธ์
ผิด
แล้วเดือนอะไรมี 28 วัน
มีทุกเดือน
อ๋อ ไหนมีทุกเดือนพรือ
เดี๋ยวมาไม่ 28 เดี๋ยวพรือครบ 30 อ๋
ลาบกู
แต่เด็กนี่แล้ว
ตามเลย
เออ
ไอ้ไรเอ้ย เป็นเหลี่ยม ลีดให้เหลี่ยม ผัดกับหมูกินหรอย
เป็นเหลี่ยม ลีดให้เหลี่ยม ผัดกับหมูกินหรอย ลูกบวบ
ผิด
ลอกอ
ผิด
ไอ้ไรเฉลย ไอ้ไรเป็นเหลี่ยม ลีดให้เหลี่ยม ผัดกับหมูกินหรอย ไอ้ไร
ลูกมะเฟือง
ลูกมะเฟืองไรผัดกับหมูกินหรอย
เอา เราว่าหรอย จนไม่หรอยก็อยากกินมาแล้ว ลาบ